ในทุกการเดินทางสู่ความสำเร็จบ่อยครั้งที่เรามักมองข้ามสิ่งเล็กๆ ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตได้เรามักจะคิดว่าความสำเร็จ ในชีวิตต้องมาจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ การตัดสินใจครั้งสำคัญ หรือการลงทุนในโปรเจกต์ขนาดใหญ่เท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้ว นิสัยเล็กๆ ที่เราทำในชีวิตประจำวันนั้นมีพลังอย่างมาก หากเราสามารถทำมันอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ สามารถกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว การทำสิ่งเล็กๆ ทุกวันหรือการฝึกนิสัยดีๆ ที่แม้ดูเหมือน ไม่สำคัญในตอนแรก แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตได้มันไม่ใช่เรื่องของการลงมือทำในสิ่งที่ใหญ่โตหรือการลงทุนครั้งใหญ่ แต่คือการเลือกทำสิ่งที่สำคัญในทุกๆ วันจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา หนึ่ง พลังของการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆ แทบทั้งสิ้น การสร้างนิสัยที่ดีหรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมักจะไม่เกิดขึ้นในครั้งเดียว หรือจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่จะมาจากการทำสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญในตอนแรก เช่นการตื่นแต่เช้าการตั้งเป้าหมาย ในแต่ละวัน หรือการทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่นำไปสู่ผลลัพธ์ใหญ่ในที่สุด สมมติว่าเราตั้งใจจะพัฒนานิสัยการอ่านหนังสือให้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราหากเราเริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือเพียง สิบ หน้าในแต่ละวันในหนึ่งปีเราจะอ่านหนังสือได้มากถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้าหรือประมาณ สิบ เล่ม ซึ่งเมื่อสะสมไปเรื่อยๆ สิ่งนี้จะส่งผลในด้านการพัฒนาความรู้และทักษะของเราอย่างมหาศาลการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการอ่านหนังสือ สิบ หน้าทุกวันอาจดูเหมือนไม่มากกัน แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นการสะสมความรู้ที่มีมูลค่ามหาศาล หรือหากเราตั้งใจที่จะออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพเริ่มต้นด้วยการเดิน สิบ นาทีหรือออกกำลังกายง่ายๆทุกวันการทำเช่นนี้จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพดีในระยะยาว โดยไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆหรือใช้เวลานานทุกวันสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะสะสม และมีผลดีในด้านสุขภาพของเราต่อเนื่อง สอง ความสำคัญของการทำซ้ำและความสม่ำเสมอ หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างนิสัยที่ยั่งยืน คือการทำสิ่งนั้นๆ อย่างสม่ำเสมอการทำสิ่งเล็กๆทุกวันอาจดูเหมือน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความสม่ำเสมอ และการทำสิ่งนั้นทุกวันแม้จะเป็นแค่สิ่งเล็กๆ ก็ตาม นิสัยดีๆ เช่นการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันการวางแผนการทำงาน หรือการทำสมาธิ สิบ นาทีทุกเช้าอาจเริ่มต้นจากความพยายามเล็กๆ แต่เมื่อทำทุกวัน และเป็นกิจวัตรประจำวันมันจะสะสม และส่งผลในระยะยาว การทำสิ่งเล็กๆ เช่นการออกกำลังกาย สิบ นาทีทุกวันอาจดูเหมือนง่ายมาก แต่เมื่อคุณทำมันทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนร่างกายของคุณจะเริ่มปรับตัวและแข็งแรงขึ้น โดยไม่รู้ตัวเพราะร่างกายจะค่อยๆ สร้างความเคยชิน กับการออกกำลังกายทำให้การออกกำลังกายกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ เช่นเดียวกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หากคุณเรียนภาษาต่างประเทศทุกวันแม้แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันก็จะทำให้คุณสามารถสื่อสารได้ดีขึ้นในระยะยาว และพัฒนาทักษะทางภาษาจนกลายเป็นความสามารถที่แข็งแกร่ง สาม ผลลัพธ์ที่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง การทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่องนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในระยะยาวเมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ ทุกวันมันจะกลายเป็นนิสัยที่ฝังตัวในชีวิตประจำวันของเราสิ่งเหล่านี้ จะไม่เป็นแค่การทำงานเล็กๆ น้อยๆ แต่จะเป็นการสะสมพลังงานและผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ในตอนแรกเราอาจไม่เห็นผลทันที ลองคิดดูว่าหากคุณเริ่มต้นวันใหม่ ทุกวันด้วยการใช้เวลา สิบ นาที ในการเขียนบันทึก หรือการวางแผนเป้าหมายสำหรับวันนั้นความชัดเจน และทิศทางในชีวิตของคุณจะถูกกำหนดตั้งแต่ตอนเช้า และสิ่งนี้จะส่งผลให้คุณมีแนวทางที่ดีขึ้นในการทำงาน หรือการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันเมื่อสะสมไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการลดน้ำหนักคุณอาจเริ่มต้น ด้วยการคำนวณแคลอรี่ที่รับประทานเข้าไปหรือการเดิน สิบถึงสิบห้า นาทีทุกวันสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ ในระยะยาวจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน เช่นลดน้ำหนักสุขภาพดีขึ้น และการมีชีวิตที่สมดุลมากยิ่งขึ้น สี่ การพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืนผ่านนิสัยเล็กๆ การพัฒนาตนเองไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาสั้นๆ แต่มันเกิดจากการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในทุกๆวันถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในทางที่ดีขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ใหญ่โตหรือลงมือทำทุกอย่างในคราวเดียวสิ่งสำคัญคือการทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มันกลายเป็นนิสัยที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ตัวอย่างเช่นหากคุณตั้งใจที่จะพัฒนาความสามารถในการคิดบวกการเริ่มต้นด้วยการจดบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหรือการพูดคำว่า ขอบคุณ ทุกครั้งที่คุณได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่น สามารถสร้างมุมมองที่ดีในชีวิตของคุณได้นิสัยเล็กๆ เช่นนี้เมื่อสะสมไปเรื่อยๆจะช่วยให้คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นในชีวิต ห้า กลไกของนิสัยเล็กๆที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เมื่อพูดถึงนิสัยเล็กๆ หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญแต่แท้จริงแล้ว มันเป็นหลักฐานที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนกลไกของการสร้างนิสัยเล็กๆ คือการที่เราสามารถกระตุ้นตัวเอง ให้ทำสิ่งเดียวกันซ้ำๆในทุกๆวันจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยไม่รู้ตัวนิสัยเหล่านี้ มีผลกระทบมากกว่าที่เราคิด และทำให้เราไปถึงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด การเริ่มต้นที่ง่ายและไม่ท่วมท้น การทำสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ท่วมท้นจะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายกว่าหากเป้าหมายของคุณใหญ่ เกินไปมันอาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือกลัวที่จะเริ่มต้นเลยทีเดียวตัวอย่างเช่น การเริ่มต้นฝึกสมาธิอาจจะเริ่มต้นจากการทำเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีต่อวัน ซึ่งในช่วงแรกไม่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ หรือรู้สึกท้อจนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะสามารถทำสมาธิได้นานขึ้นและมันจะกลายเป็นกิจวัตรที่สำคัญในชีวิตคุณ การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆทำให้เราสามารถรักษาความต่อเนื่อง ได้การกระทำเล็กๆ ที่ดูเหมือน จะไม่สำคัญในตอนแรกจริงๆ แล้ว มันช่วยฝึกฝนความรับผิดชอบในตัวเราให้เกิดขึ้นได้เองยกตัวอย่างเช่น การเลือกที่จะเดินวันละสิบนาทีแทนการนั่งอยู่เฉยๆ การทำเช่นนี้ทุกวันในระยะยาวจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดจากการนั่งนานเกินไป กลไกการสร้างความคุ้นเคย เมื่อเราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆมันจะกลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องคิดถึงมันมากเกินไปการฝึกทำสิ่งเล็กๆทุกวัน จะทำให้สมองของเราคุ้นเคยกับการทำสิ่งนั้นๆ และจะไม่รู้สึกต่อต้าน หรือเหนื่อยหน่ายอีกต่อไปความคุ้นเคยนี้ ช่วยทำให้เราทำมันได้ โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไปและจะช่วยให้เรามุ่งมั่นกับสิ่งที่เราตั้งใจได้ง่ายขึ้นในระยะยาว การทำสิ่งเล็กๆทุกวันจะช่วยให้เรารู้สึกถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในระยะเวลา หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแม้แต่ในสิ่งที่เล็กที่สุด เช่นการเพิ่มทักษะในการพูดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ในชีวิตการทำในสิ่งเล็กๆทุกวันจะทำให้ความสำเร็จดูเหมือนเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย และไม่ยากเกินไป หก การขับเคลื่อนด้วยนิสัยเล็กๆสู่การเติบโตในทุกด้าน แม้ว่าการทำสิ่งเล็กๆจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแต่ในที่สุด มันจะนำพาเราไปสู่การเติบโตในทุกด้านของชีวิตถ้าเรารู้จักพัฒนานิสัยที่ดีอย่างสม่ำเสมอเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่เฉพาะในด้านใดด้านหนึ่งแต่จะสะท้อนออกมาในทุกมิติของชีวิต ทั้งในด้านการงานความสัมพันธ์สุขภาพหรือความสุขส่วนตัว การเชื่อมโยงนิสัยดีๆเข้ากับความต้องการในชีวิต การสร้างนิสัยเล็กๆจะมีพลังยิ่งขึ้นหากมันเชื่อมโยงกับเป้าหมาย ในชีวิตที่ลึกซึ้งหรือมีความหมายต่อเราเช่นหากคุณต้องการพัฒนาตนเองในด้านการทำงานการตั้งใจทำสิ่งเล็กๆเช่นการอ่านบทความเกี่ยวกับวิชาชีพที่คุณทำหรือการฟังพอดแคสต์ที่ช่วยเสริมทักษะในสายงานจะช่วยพัฒนาความรู้และทักษะอย่างต่อเนื่องและเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะสามารถก้าวหน้าในอาชีพการงานได้ เช่นเดียวกันในเรื่องของความสัมพันธ์การฝึกฝนนิสัยเล็กๆอย่างการส่งข้อความหาคนที่คุณรักทุกวันหรือการทำสิ่งดีๆสำหรับคนรอบข้างเช่นการขอบคุณหรือการแสดงความใส่ใจในสิ่งเล็กๆจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงขึ้นและยั่งยืนยิ่งขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เจ็ด เรียนรู้จากการทำผิดพลาดและพัฒนาอย่างยั่งยืน ในการพัฒนานิสัยใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ หรือสิ่งใหญ่ การทำผิดพลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้รู้ที่จะช่วยให้เราเติบโตการทำผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวแต่เป็นการสอนให้เราเห็นสิ่งที่ต้องปรับปรุง และทำให้เราก้าวหน้าไปอีกขั้น การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาด หนึ่งในสิ่งที่ทำให้การสร้างนิสัยใหม่ๆ ยากคือความกลัวในการทำผิดพลาด แต่ในความเป็นจริงแล้วความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุด มันช่วยให้เราเรียนรู้ว่าอะไรที่ไม่ได้ผลและต้องปรับปรุงสิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้และยืนหยัดต่อไปตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งใจที่จะออกกำลังกายทุกวันแต่บางวันคุณล้มเหลว และไม่ได้ทำตามเป้าหมาย สิ่งสำคัญคือการกลับมาเริ่มต้นใหม่ และไม่มองว่ามันเป็นความล้มเหลวแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และทำให้ตัวเองดีขึ้น ความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงการหยุดการเดินทางแต่เป็นการเรียนรู้ว่าคุณต้องปรับปรุงในจุดไหนบ้าง และช่วยให้คุณทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นในครั้งต่อไปหากเรารู้จักเรียนรู้จากมัน เราจะสามารถสร้างนิสัยที่มีความยั่งยืน และเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตของเราในอนาคต การรักษาความสม่ำเสมอแม้ในวันที่ท้อแท้ การรักษาความสม่ำเสมอเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการสร้างนิสัยที่ยั่งยืน การทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่เห็นผลทันทีแต่การรักษาความสม่ำเสมอจะช่วยให้เราบรรลุผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาวอย่าลืมว่าความสำเร็จมาจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ และการมีวินัยในการทำมันในทุกๆวันแม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้า เมื่อคุณรู้สึกท้อหรือรู้สึกไม่อยากทำสิ่งนั้น อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นทำให้คุณหลุดจากเป้าหมายที่ตั้งไว้คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้มันดูง่ายขึ้น เช่น ลดเวลาการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายลงในวันนั้น แต่ยังคงทำมันอย่างสม่ำเสมอการรักษาความสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน แต่มันคือการทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มันกลายเป็นนิสัยที่คุณสามารถพึ่งพาได้ในระยะยาว สรุป การทำสิ่งเล็กๆ ทุกวันมีพลังที่ยิ่งใหญ่ และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่สำคัญในชีวิตของเราได้สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่การรักษาความสม่ำเสมอภาคเพียรและเรียนรู้จากความล้มเหลว จะช่วยให้เราเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ทุกวัน ดังนั้นถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งเล็กๆ ที่มีคุณค่าในชีวิตทุกๆวัน คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน.